กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ เข้ามาชมช่องน้องอาเนยนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พ่อน้องอาเนยก็จะไปจอบเบิ่งสวนมันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อสิเมือบ้านเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสวนมันเฮาเนาะ หลังจากทำกิจกรรมในบ้านแล้วเนาะ เฮาก็สิเดินทางต่อนะพี่น้อง มาเบิ่งสวนว่าเป็นจั่งใดเนาะ ตั้งแต่เพิ่นคลอดลูกแล้ว เฮาก็บ่ได้ไปใกล้มัน งัวเหยียบไปเลยพี่น้องเอ้ย บัดมื้อนี้เฮาก็สิเมือเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นก็อาการเพิ่นดีขึ้นแล้วพี่น้อง ดีขึ้นหลายเนาะ เฮาก็สิได้เมือจอบเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ มันตายเบิดหรือว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย สิเมือเบิ่งเนาะพี่น้อง พ่อน้องเนยสิได้เมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสวนพี่น้อง แม่น้องเนยก็ดีขึ้นแหละ เพิ่นว่าพอไปได้แล้ว เฮาก็ไปบ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณเที่ยงๆ บ่ายๆ แล้วพี่น้อง เฮาก็ได้กลับมาคือเก่าเนาะ เพราะว่ามาซักเสื้อผ้าให้น้องนะพี่น้องเอ้ย ผ้าอ้อมผ้าหยังเพิ่นเนาะ ของน้องน้อย เฮาก็สิได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าดีขึ้นหลายแล้ว ไปได้ เฮาสิ
ลูกชายเด้อ
ไปพาไปเบิ่งลูกชายเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะ เพิ่นพี่น้องเอ้ย สามแม่ลูกอยู่เพิ่นเนาะ เพิ่นแม่เพิ่นก็ไปได้อาการนี่
พี่น้อง
ไปได้แล้ววะ
เออ เมือโลด
เพิ่นว่าเมือได้
อยู่ค่ำอยู่มื้อ
มาอยู่ค่ำพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ไปแวะไสแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งสวนแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งลูกชายป้าลุงไอ้ผู้กับลูกสาว โอ้ สองคนเลยป้าลุง คนนอนเฮียง
นอนปีหน้ามาลูก นอนลงปีหน้ามา
นอนแล้ว นอนลูกละ
ยังมาใกล้ๆ น้อง
โอ้ น้องอาเนยพี่น้อง
โอ้ย ท้องมันทำแหละ
โอ้ พี่น้อง
ทำแหละ ว่าสิมา
เอื้อยเพิ่นก็หยอกน้องเพิ่นนะ โอ้ หาวเนาะ อาจจะได้ไปก่อน โอ้ โอ้ จามพี่น้องเอ้ย เข้าใกล้น้องหลายเด้อ จะติดหวัดนำเอื้อยเด้อ
แทนน้องนะลูก
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง ให้ได้ไปเนาะบัดนี้เนาะ
อาเนยมีแต่หอมแก้มเนาะ อาเนย
ถามอาการเพิ่นว่าไปได้เพิ่นว่า เฮาก็สิได้ไปบ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ย
ทำเลยมันก็มักเบิ่งกัน
ไปบ่เฮิงปานใดก็มาเนาะ เอาละพี่น้อง สิได้ไปต่อพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้อง เฮาก็มาฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย สวนเฮาเนาะ คนนั้น โอ้ พี่น้อง โอ้ โตเฮาปลูกเนาะ พู้นน่ะพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งแล้วเนาะ มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ อันนี้คือสวนมันเนาะ หลังจากถามเบิ่งอาการแม่น้องอาเนยว่าดีขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็แวะมาสวนเนาะ มาเบิ่งสวนมันเฮานี่พี่น้อง มาเบิ่ง เห็นเลย มันกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง แตกยอดแตกใบอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มาเบิ่งนี่ นี่ กำลังขึ้นใบเนาะพี่น้อง ยังบ่ กำลังแตกนี่พี่น้อง นี่ นี่ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง ปลูกได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูก โอ้พี่น้อง ใบมันก็ป่งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่กำลังออกมาหน่อย นี่ แต่ยังบ่เฮิงปานใดเนาะพี่น้อง ยังบ่ฮอดทิตย์เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย พู้นนะ โอ้ มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พู้นนะพี่น้อง จะรีวิวให้เบิ่งเนาะ หลังจากว่าสิมาปลูกต่อ แม่น้องเนยก็คลอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยปะให้ย่าเนยปลูกต่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยมื้อนี้เพิ่นว่าอาการดีขึ้นแล้วเนาะ เพิ่นว่าอาการเพิ่นดีขึ้นหลาย เฮาก็แวะมาสวนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนี่แหละว่าปลูก แม่ย่าน้องเนยปลูกไปส่ำใดเนาะ ไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็ออกจากไพรก็สิมาต่ออีก ปลูกต่ออีกก็น่าจะแล้วนะพี่น้อง โอ้ ยาวไปฮอด โอ้ โอ้ ไปฮอดพุ้น มาเบิ่งเลยนี่ พาเลาะเบิ่งเนาะ อยู่ประมาณ 60-70 มณฑลแหละ ป้าลุงเอ้ย สวนมันเฮาก็บ่ใหญ่ส่ำของป้าชะนีดอก ของเพิ่นมีอยู่สามบ่อน เฮาบ่อนเดียวเนาะ หลังจากอาการเพิ่นดีขึ้นอยู่ได้ 4 วันพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งสวน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เหื่อไหลชะๆ โอ้ มุมของสวนเนาะ บ่ได้ไถดอก ปลูกไปโลดพี่น้องเอ้ย จักสิได้ส่ำใดเนาะ เฮาก็ปลูกไปโลด ปลูกไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีการว่าไถเนาะ พู้นนะ มุมทาง โอ้ ปลูกไปโลด โอ้ มีตัวล่มแล้วก็มี ปลูกไปอย่างเดียว บ่มีการไถเนาะ เสียบแจบ ภาษาชาวบ้านก็ฮ้องว่าเสียบแจบ เสียบลงเลย สวน โอ้ นี่ก็เป็นแซมพุ้นเด้อ แซมเผา พุ้นน่ะ ไฟลุกวับพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแซมเผาป่าพี่น้องเอ้ย คันบ่ถางก็บ่ได้เนาะ เพิ่นสิเอาหินกาวพี่น้องเอ้ย ก็บ่ตัดไม้ทำลายป่า อันนี้แซมใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเพื่อนเฮาเองเนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องจูดนี่บ่ต้องห่วงเพิ่น จูดหยังได้เบิดเพิ่น พี่น้องเอ้ย นี่หมู่เฮาเองเนาะ มันคุมให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าส่วนที่มันบ่ไหม้เนาะพี่น้อง ไฟบ่ไหม้เนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เฮา พี่น้องเอ้ย ชื่อเพิ่นก็พลอยบาร์เบอร์พี่น้อง เพื่อนเฮาเองนี่แหละเนาะ แนะนำตัวให้ป้าลุงฮู้ว่าพลอยนี่เนาะพี่น้อง
ชื่อใหม่ได้
อาชีพลงถ่านเด้อพี่น้องเด้อ ใครต้องการถ่านก็แม่นได้ มาสั่งได้เนาะ นำพ่อเนย คอมเมนต์เข้ามา พ่อน้องเนยก็อาชีพลงถ่านคือกันพี่น้อง คันว่างๆก็ไปลงถ่านคือกันเนาะ บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ต้องการถ่านเนี่ย นี่คอมเมนต์เข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ในใต้คลิปนี่เฮาก็หาจัดให้เนาะ ถ่านบ่ต้องห่วง บ่แพงดอก สอบละ 50-60 บาทแหละพี่น้องเอ้ย สอบนี่สอบอัน สอบน้อยเฮานี่พี่น้อง นั่นแหละ พลอยหมู่เฮาเองพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นก็จูดพี่น้องเอ้ย วันนี้ว่าฝนอยากตกเนาะ พ่อน้องอาเนยก็เลยมาคุมพี่น้องเอ้ย ว่าฝนอยากตก มันอากาศอ้าวๆเนาะป้าลุงเนาะ เพิ่นก็คุมให้ในกองนี่พี่น้อง เพราะว่าจะได้ปลูกไปอีกพี่น้องเอ้ย สวนบ่ใหญ่เนาะ ต้องห่วงพี่น้อง คุมมาทางนี้อีกเนาะ อากาศอ้าวมันฝนอยากตก แต่ว่าข่าวพยากรณ์อากาศว่ามื้อนี้นะฝนนี่ เมื่อวานนี่ตกแถวท่าแขกพุ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น่าจะฮอดเฮามืดมาเลย ข่าวนี่แม่นนะพี่น้อง พยากรณ์อากาศนี่เนาะ ฮะ
แน่นอนหมดมัน
ฮะ ฝนน่ะตกมื้อนี้แน่นอนพุ่นน่ะ อากาศอ้าวๆ นี่บ่ต้องห่วง บ่มีพลาดเนาะพี่น้อง คนพี่น้องเอ้ย สวนเฮาก็ไปฮอดพู้นเนาะ พู้นนะ โอ้พี่น้อง เพราะว่า พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาฮอดหนองเนาะพู้นเนาะ เพื่อนเฮาลงแล้วพี่น้องเอ้ย ลงตึกปลาเนาะพี่น้อง พู้นนะ เพิ่นลงตึกว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย คันได้ จะได้แต่ปลาช่อนเนาะพี่น้อง จะได้แต่ปลาข่อพี่น้องเอ้ย เพื่อให้คนอยู่ไผเนาะ ให้แม่เนย เฮาต้องการแต่ปลาข่อตอนนี้ ให้เพิ่นมันหมานเนาะพี่น้อง ลงเลย
อวยพรให้ได้ดีๆ เลยเด้อ
เพื่อนเฮาลงเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากเพิ่นจูดอันป่ามาเรียบร้อยแล้วก็มาลงหนองต่อเนาะพี่น้อง เพิ่นมุดน้ำพี่น้อง มุดเก่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นดำครึ่งชั่วโมงก็ได้ <laughs> หัวบ่ต้องเอาขึ้นมา เพิ่นว่า เก่งดำน้ำพี่น้องเอ้ย ชื่อพลอยพี่น้องเอ้ย พ่อค้าถ่านใหญ่เนาะพี่น้อง เอาละพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นว่าได้โตหนึ่งเลยพี่น้อง เพิ่นน่ะพี่น้อง เอาขึ้นมาเลยพุ้น ปุ้ย กำหัวบ่เห็นหางปลาลุงเลยพุ้น พุ้นตกลงน้ำซ้ำอีก
โอ้ย ยิงหัวมันแล้ว
พุ้นน่ะ
เอาโลด
ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
หัวแล้ว
คนตึกมันก็บ่หมานปานใดบ่เนาะพี่น้อง <laughs> เว้าภาษาบ้านเด้อพี่น้อง หมู่เต็งเลยเว้าพูดจาบ่สุภาพปานใดเนาะ โทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง เพิ่นได้ปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาเลี้ยง
พุ้นนะ มาเบิ่งแล้วปลาลุง โอ้โห โอ้ พุ้นนะ นี่ปลา ปลานิลพี่น้อง พุ้นนะ
เฮ็ดฮอดโตถือไป
โอ้
นั่นแหละจะอย่างงมค่ะ
ปลานิลพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาขี้ก้าง <laughs> นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้เลยพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ ยกโชว์หน่อยกว่า นี่พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ พี่น้อง ปลาได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยพุ้นนะ ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ให้ยกโชว์เบิ่งดู กำหัวบ่เห็นหางบ่จัก โชว์ให้ป้าลุงเบิ่งดู พุ้นพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เพิ่นได้ปลาช่อนนะพี่น้องเอ้ย พุ้น ใช้ยกเบิ่งดู พุ้นพี่น้อง พุ้นพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เพิ่นได้แล้วพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ ได้แล้วป้าลุงเอ้ย มาเบิ่งเด้อ ปลามาตึกปลาให้แม่อยู่กำเนาะ ปลาข่อนี่เฮามักหลายพี่น้องเอ้ย ปลาอย่างอื่นก็เพิ่นบ่กินบ่ได้เด้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้เพื่อนเฮาแหละพี่น้อง ใจบุญ เพิ่นลงตึกปลาให้เนาะ พุ้นนะ แกงไม้แห้ง โอ้ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย พุ้นพี่น้อง ปลาพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ปลาข่อแล้วก็ปลานวลจันทร์เนาะพี่น้อง หลังจากเฮาออกจากสวนมาก็ได้มาตึกแหได้ปลา ปลาข่อก็มีพี่น้อง มาให้แม่น้องอาเนยเนาะ พี่น้อง พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ พี่น้อง เพิ่นว่าพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เพิ่นพ้ออีกแล้วพุ้น มาขึ้นมาโชว์เบิ่งดู กำหัวบ่เห็นหางบ่ พุ้นพี่น้อง โอ้ พอให้พี่น้อง ชื่อเพิ่นกับหมู่เฮานี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ดิ้นหางแดดๆ พี่น้องนี่ โอ้ เอ้ย คลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ เข้ามาให้กำลังใจเยอะๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง